แสงไฟในบ้านดับลงแล้ว เสียงฝนข้างนอกยังคงทำหน้าที่เป็นฉากหลังให้กับการเดินทางของความคิด ยินดีต้อนรับเพื่อนสี่ขาและมนุษย์ผู้อยากรู้อยากเห็นทุกท่าน เข้าสู่พอดแคสต์หมาเล่าเรื่องกับผม บัดดี้ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับ เวลาที่เรานอนขดตัวอยู่มุมมืด แล้วจู่ๆหูของเราก็กระดิกไปตามเสียงฝีเท้าที่ไม่มีตัวตน หรือจมูกของเราดันไปสัมผัสได้ถึงกลิ่นความกลัวที่ลอยมาจากสิ่งลี้ลับรอบตัว บางเรื่องมนุษย์มองไม่เห็น แต่เราเห็น วันนี้ผมเปิดตู้จดหมายหลังบ้าน และพบกับซองจดหมายสีซีดที่จ่าหน้าถึงผมเพียงคนเดียว ภายในคือเรื่องราวชวนขนหัวลุกที่ถูกเขียนมาจากความทรงจำอันหวาดกลัวของเพื่อนร่วมสายพันธุ์เรา เรื่องที่แม้แต่ร็อตไวเลอร์อย่างผมยังต้องกระชับผ้าห่มให้แน่นขึ้น เอาล่ะครับ ปรับระดับเสียงให้พอดี ซุกตัวลงในที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะคืนนี้ ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องสยองที่ไม่มีในตำราเล่มไหน นอกจากในใจของพวกเรา สวัสดีครับเพื่อนๆ คืนนี้รายการของเราดูจะหรูหราขึ้นเป็นพิเศษ เพราะผมไม่ได้มาคนเดียว แต่ผมมีแขกรับเชิญสาวสวยที่ยอมก้าวออกจากคอนโดแมวสุดหรูมานั่งในสตูดิโอมืดๆกับผม ขอต้อนรับเลดี้พิงค์ครับ
สวัสดีค่ะคุณบัดดี้ และสวัสดีแฟนๆ รายการทุกท่านค่ะจริงๆ พิงไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะมันทำให้พิงไม่กล้าส่องกระจกเช็คความสวยมา 3 วันแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับเลดี้พิง ผมบัดดี้อยู่ตรงนี้ ไหนลองเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ ว่าในห้องนอนสุดหรูของคุณ มันเกิดความสยองอะไรขึ้น
คืนนั้น หลังจากพิงทานมูสปลาทูน่าเกรดพรีเมียมเสร็จ พิงก็เดินไปที่กระจกบานหลุยหัวเตียงเพื่อจะเลียขนตามปกติ แต่จู่ๆพิงก็รู้สึกว่าบรรยากาศในห้องมันเย็นจนขนพอง พิงมองเข้าไปในกระจก แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมา มันไม่ใช่ห้องนอนของพิงค่ะ
ไม่ใช่ห้องนอน แล้วคุณเห็นอะไรในกระจกนั่นครับเลดี้
พิงเห็นป่ารกทึบที่มืดมิด และมีร่างสีขาวร่างหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางดงหญ้าในกระจกนั่นค่ะ ร่างนั้นค่อยๆหันมามองพิง ดวงตาของมันเป็นรูโบไม่มีนัยน์ตา มันค่อยๆ เอื้อมมือออกมาจากระนาบกระจก พิงค์พยายามจะถอยหนี แต่เท้าของพิงค์เหมือนถูกตรึงไว้กับพรม มันกระซิบเรียกพิงค์ด้วยเสียงที่เหมือนคนกำลังสำลักน้ำว่า พิงค์มาอยู่ด้วยกันสิ แล้วมือเน่าๆนั่นก็พุ่งออกมาคว้าคอพิงค์ พิงค์ตกใจมาก จนตัดสินใจกระโดดตบกระจกบานนั้นด้วยเล็บทั้งหมดที่มีค่ะ
โอ้โห แล้วคุณรอดมาได้ยังไงครับเลดี้พิงค์ผีในกระจกมันถอยไปหรือครับ
เปล่าค่ะ พอไฟในห้องสว่างขึ้นเพราะเสียงดังโครมคราม เจ้านายก็วิ่งเข้ามา แล้วเจ้านายก็ด่าพิงค์ว่า ยายพิงค์แกเป็นบ้าอะไรฮะ วิ่งไล่กวดตุ๊กแกจนเข้าไปติดหลังกระจกไม่พอ ยังทำขวดน้ำหอมชาแนลของฉันแตกกระจายเต็มพื้นอีก ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะยายแมวอ้วน
<laughs> แหม ที่แท้ร่างสีขาวตาสามโบในกระจก ก็คือตุ๊กแกบ้านที่เกาะอยู่ขอบกระจกนั่นเองครับเลดี้พิง ส่วนป่ามืดมิดนั่น สงสัยจะเป็นเงาม่านในห้องนอนแน่ ๆ เลยครับ แต่ทุกคนฟังนะครับ การที่เลดี้พิงกระโดดสู้แบบนั้น ไม่ใช่เพราะเธอตาฟาดนะครับ แต่นี่คือการปฏิบัติการกำจัดสิ่งแปลกปลอมระดับ high-end ครับ เธอเห็นว่าตุ๊กแกตัวนั้นกำลังจะทำลายทัศนียภาพอันสวยงามในห้องนอน เธอเลยต้องใช้ยุทธวิธีสละน้ำหอมเพื่อสังหาร ใจไม่ถึงจริงไม่กล้าทุบบอนชาแนลเพื่อไล่ตุ๊กแกหรอกครับ เลดี้พิงค์คือแมวที่กล้าหาญและรสนิยมสูงที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา คืนนี้ก่อนส่องกระจก เช็คดูดีๆนะครับ ว่ามีร่างสีขาวแอบเกาะอยู่ข้างหลังหรือเปล่า สำหรับวันนี้ ผม